สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะตาก็คือแบบดีใจมากนะคะ ที่มีโอกาสได้มานั่งอัดวิดีโออีกครั้งหนึ่ง คือก่อนหน้านี้งานแบบเยอะมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าตาก็จะแอบอ่านนิยายจบไปหลายเรื่องนะ แต่ว่าไม่มีเวลาได้แบบมานั่งอัดแล้วก็ตัดวิดีโอเลย ยังไงก็ตามนะคะ วันนี้ตาก็จะมารีวิวแล้วก็สปอยนิยายวายเล่มใหม่ล่าสุดของนักเขียน zearet สิบเจ็ด นะคะ โดยวันนี้จะมารีวิวนิยายวายเรื่อง alpha crisis นะคะ หรือว่านี่เลยนะคะ บริษัทจัดหา อัลฟ่าอันดับหนึ่ง เรื่องนี้นะคะก็คือจะเป็นแนวแบบน่ารักน่ารักนะคะ ก็ยังอยู่ในแบบ Omega Verse ใครที่สนใจนะคะ ก็ลองติดตามฟังเรื่องคร่าวๆได้ดังนี้ นายเอกของเรานะคะ ชื่อว่าขาวนะคะ เป็นโอเมก้าที่แบบไม่สนใจจะมีแฟนเลยวันๆเนี่ยสนใจแต่จะแบบทำไร่ทำสวน โดยครอบครัวของขาวนะคะ เป็นครอบครัวที่มีบริษัทจัดหาคู่นะคะสำหรับโอเมก้ากับอัลฟา ทีนี้นะคะ ช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็คือประสบปัญหาทางด้านการเงินนะเพราะว่าโดนคู่แข่งนะคะ แบบแย่งการตลาด ครอบครัวของเขาก็เลยคิดโปรเจกต์ขึ้นมาว่าเขาว่าจะจัดการทำเรียลิตี้นะคะ โดยให้เขาเนี่ยเข้าไปเป็นดาราหน้ากล้อง ตอนแรกเลยนะคะ น้องขาวของเราก็คือแบบไม่ได้สนใจจะเข้าไปแบบร่วมรายการเรียลิตี้นี้นะ จนกระทั่งได้ไปเจอคู่เดทครั้งแรกนะคะ หลังจากเห็นหน้าตาคู่เดทครั้งแรกนะคะ ขาวก็คือตอบตกลงเข้าร่วมถ่ายทำเรียลิตี้อันนี้เลย แน่นอนนะคะว่าคู่เดทของเราไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ ก็คือพระเอกของเรานั่นเอง โดยพระเอกนะคะก็คือชื่อว่ามิถา มิถาเนี่ยจริงๆเป็นอัลฟาที่ทำงานอยู่ที่ลอนดอนนะคะ แต่เผอิญว่าบริษัทของเขาว่าประสบปัญหาทางด้านการเงิน ก็เลยทำให้เขานะคะต้องแบบคือกลับมาเมืองไทยนะคะ มาพึ่งพี่ชายฝาแฝดนะคะ โดยพี่ชายฝาแฝดของมิถานะคะ ก็คือมีชื่อว่าสิถา สิถาเนี่ยนะคะ ขอร้องให้มิถาน้องชายของเขาเนี่ยเข้าร่วมโปรเจกต์ Reality นะคะ ที่จะต้องไปถ่ายทำกับขาว ซึ่งสำหรับมิถาคนที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินนะคะ ก็คือต้องตอบตกลงอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าไม่มีทางเลือกอื่น ขออนุญาตเล่าเรื่องครอบครัวของมิถานิดนึงนะคะ ครอบครัวของมิถานะคะ ก็คือมีบริษัทนะคะ ซึ่งแบบผลิตอุปกรณ์สำหรับโอเมก้านะคะ โดยอุปกรณ์พวกนี้มันก็เป็นอุปกรณ์ที่โอเมก้าจะเอาไว้แบบช่วยตัวเองในช่วง heat อะไรแบบนี้ โดยของเล่นล่าสุดนะคะ ที่บริษัทแบบนำสู่ท้องตลาดนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมมากๆ ก็คือตุ๊กตายางรุ่นลูกชาย ซี อี โอ นะคะ ซึ่งแน่นอนว่านะคะ ต้นแบบของตุ๊กตายางก็คือฝาแฝดนะคะ ทั้งมิถาแล้วก็สิถา น้องขาวของเรานะคะ ก็คือซื้อตุ๊กตายางรุ่นลูกชาย ซี อี โอ ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็คือชอบไอ้ตุ๊กตายางเนี่ยมาก ดังนั้นนะคะ พอวันแรกที่ได้ไปเจอหน้ามิถานะคะ แล้วคือเห็นหน้ามิถาเหมือนกับตุ๊กตายางที่ตัวเองมีอยู่ที่บ้านนะคะ น้องขาวก็คือแบบตอบตกลงเข้าร่วมเรียลิตี้ทันทีนะคะ เพราะว่าขาวเนี่ยอยากจะพิสูจน์ว่าคือต้นแบบตัวจริงๆนะคะ กับตุ๊กตายางที่เขามีอยู่อะ คือมันมีส่วนไหนที่ต่างกันบ้าง หลังจากตอบตกลงเข้าร่วมถ่ายทำเรียลิตี้นะคะ คือการถ่ายทำจริงก็เริ่มขึ้น ที่นี้นะคะ พอถ่ายทำจริงๆอ่ะ ในระหว่างถ่ายทำก็มีที่ว่าคนทั้งคู่ต้องแบบมีสัมผัสเนื้อตัวกันบ้างนะคะ ขาวที่แบบไม่เคยมีแฟนมาก่อนนะ ก็แบบคือรู้สึกเขินทุกครั้งที่แบบต้องโดนตัวมิถา ในขณะที่มิถานะคะ ก็คือมองขาวด้วยความสนใจอ่ะ เพราะว่าขาวก็คือแบบหน้าตาน่ารักนะคะ แถมยังมีปานแบบรูปหัวใจแบบแปะที่หน้าอีก นอกจากนั้นนะคะ มิถาก็คือชอบแบบแย่ ชอบแบบแกล้งขาวมากๆนะคะ เพราะแบบเหมือนแบบปฏิกิริยาของขาวเวลาแบบโดนโต้ตอบอะไรอย่างเงี้ย คือมันตลกดี วันหนึ่งนะคะ ครอบครัวของนายเอกก็คือแบบคิดแผนนะ อยากจะให้มิถาแบบมาถ่ายทำเรียลิตี้ที่บ้านของขาว ตกดึกคืนนั้นนะคะ มิถาก็คือกินเหล้าแล้วก็เมา ทีนี้พอเมานะคะ น้องขาวของเราก็คือแสบมากทุกคน คือขาวนะคะ ถือโอกาสไปเอาตุ๊กตายางที่ตัวเองมีมานะคะ เพื่อจะเอามาเทียบกับพระเอกนะคะ ฉากในนิยายฉากนี้มันตลกมากนะคะทุกคน เพราะว่าขาวก็คือแบบเปลื้องผ้ามิถาออกหมดเลย เพื่อที่จะแบบต้องการแบบดูความแตกต่างระหว่างแบบตุ๊กตายางที่เขามีนะคะ กับแบบตัวต้นแบบอย่างมิถา วันหนึ่งนะคะ ความลับก็คือแตกนะคะ เพราะว่าขาวเนี่ยดันไปเจอพี่ชายฝาแฝดตัวจริงนะคะ ของมิถา ก็เลยรู้ว่าคือคนที่เข้าร่วมถ่ายทำเรียลิตี้กับเขานะคะ ไม่ใช่สิถาแต่เป็นมิถา พอขาวเนี่ยแบบเหมือนรู้ความลับนะคะ ขาวก็แบบพยายามจะเอาเรื่องนี้ไปแบล็กเมลพระเอกเว้ย แต่ว่าพระเอกนะคะ ก็คือแบบไม่สนใจ รู้แล้วยังไงไม่ได้แคร์นะคะ ขาวก็แบบหงุดหงิดมากทำอะไรไม่ได้ ตัดมาทางฝั่งบ้านของพระเอกกับนายเอกนะคะ คือจริงๆแล้วครอบครัวทั้งสองครอบครัวนี่ก็คือรู้จักกัน และไอ้แผนเรียลิตี้อะไรทั้งหลายเนี่ยก็คือแค่อยากจะให้แบบน้องขาวนะคะ กับแบบพระเอกของเราเนี่ยมีโอกาสได้มาเจอกันเท่านั้นเอง ทีนี้นะคะ ครอบครัวของทั้งสองฝ่ายก็รู้สึกว่าอยากจะให้คนทั้งคู่แบบขยับความสัมพันธ์นะคะ พี่สะใภ้ของขาวก็เลยแบบปิ๊งไอเดียขึ้นมานะคะ บอกว่าเฮ้ยถ้าแบบลองเปลี่ยนคู่เดทของทั้งน้องขาวแล้วก็แบบมิถานะคะ แล้วก็มาดูซิว่าเฮ้ยปฏิกิริยาของสองคนนี้จะเป็นยังไงบ้าง และก็เหมือนว่าแผนการนี้มันจะสำเร็จทุกคน ตอนที่ขาวนะคะรู้ว่ามิถาเนี่ยคือตกลงเปลี่ยนคู่เดทนะคะ น้องขาวก็คือแบบหงอยมากเหงามาก ส่วนมิถานะคะก็คือนึกว่าขาวเนี่ยโกรธเขามากถึงขนาดแบบอยากจะเปลี่ยนคู่เดทนะคะ คือมิถาเนี่ยนึกว่าขาวเนี่ยโกรธเรื่องที่เขาไปหลอกว่าเขาอ่ะไม่ใช่สิถาพี่ชายฝาแฝด วันที่ต้องถ่ายทำเรียลิตี้กับคู่เดทใหม่ก็มาถึงนะคะ วันนั้นนะคะน้องขาวก็คือเห็นมิถาดูแบบสนุกอยู่กับคู่เดทคนใหม่อ่ะ ตัวเองก็คือแบบรู้สึกอิจฉาขาวนะคะก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยตัวเองอยากจะสนุกบ้างนะคะ ก็คือชวนคู่เดทตัวเองอ่ะไปเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวพวกรถไฟเหาะอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้นะคะลงมาเท่านั้นแหละขาวก็คือแบบอ้วกแตกไปเลย มิถานะคะเห็นเหตุการณ์นะคะว่าแบบขาวอ้วกแตกก็คือแบบตกใจมากทุกคนก็เลยแบบวิ่งเข้าไปช่วยขาวนะคะ แล้วก็พาขาวเนี่ยไปส่งห้องพยาบาล ขาวเนี่ยพอโดนพระเอกอุ้มนะคะ ก็แบบรู้สึกแบบปลอดภัยรู้สึกแบบอุ่นใจ ส่วนมิถานะคะก็คือไม่รู้เลยว่าตัวเองแบบคือแสดงความห่วงใยขาวแบบสุดๆ ทางผู้กำกับเรียลิตี้นะคะ วันนั้นก็คือได้ช็อตเด็ดหลายฉากมากๆนะคะ เป็นที่ปลาบปลื้ม หลังจากวันที่น้องขาวอ้วกแตกเข้าไปนะคะ ขาวก็คือรู้ใจตัวเองเลยว่าเขาก็คือแบบตกหลุมรักพระเอกเข้าแล้ว พอขาวเนี่ยได้มารู้ข่าวว่ามิถาเนี่ยกำลังจะไปลอนดอนเนาะ คือขาวก็คือแบบขออนุญาตติดตามไปด้วย ซึ่งมิถาก็คือตอบตกลง ที่ลอนดอนนะคะ ในขณะที่มิถาแบบไปทำธุระเรื่องธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย ขาวก็คือแบบรู้สึกหงอยมาก คือไม่ได้เจอมิถาเลยทั้งๆที่ไปลอนดอนด้วยกัน วันก่อนกำหนดกลับเมืองไทยนะคะ เขาตัดสินใจคือรอพระเอกอยู่จนถึงแบบประมาณเที่ยงคืน เขาตัดสินใจนะคะ เข้าไปขอร้องมิถาว่าคือตัวเองอะอยากที่จะอยู่กับพระเอกต่อนะคะ ไม่อยากกลับเมืองไทย ซึ่งตอนแรกนะคะ มิถาก็คือแบบตอบปฏิเสธ เออ เพราะว่ามิถาคือตอนนี้คือถังแตกอยู่นะคะ คือแบบคิดไปว่าตัวเองแบบไม่มีเงินพอที่จะแบบดูแลขาวให้ดีระหว่างที่อยู่ที่ลอนดอนนะ ทีนี้นะคะ น้องขาวก็ปิ๊งไอเดียทุกคน คือขาวเนี่ยบอกมิถาไปว่ามิถาเนี่ยคือควรที่จะได้ค่าลิขสิทธิ์จากตุ๊กตายางนะคะ เพราะว่าคนต้นแบบอะก็คือมิถานั่นเอง พอมิถาได้ฟังก็คือแบบตาโตมากนะคะ แบบเฮ้ยจริงๆด้วยนะคะ เขาควรที่จะแบบได้ค่าลิขสิทธิ์จริงๆด้วยนะคะ คือไม่ได้ถังแตก ดังนั้นนะคะ พอแบบเหมือนเปิดทางสว่างใช่ไหม มิถาก็แบบรีบโทรกลับไปหาที่บ้านนะคะ แล้วพ่อของมิถาก็คือตกลงนะคะ ว่าจะแบบให้ค่าลิขสิทธิ์กับมิถา หลังจากนั้นนะคะมิถาก็คือแบบดีใจมากนะคะ แล้วก็คือแบบตรงเข้าไปกอดขาวนะคะ แล้วก็แบบฟัดขาวอยู่แบบสักพักหนึ่งนะคะ แน่นอนว่าขาวก็คือแบบเขินมากๆนะคะ แล้วแบบความใกล้ชิดเนาะก็ทำให้ขาวแบบฮีท พอน้องขาวฮีทนะคะ ขาวก็คือแบบรุกหนักมากนะคะ ก็เข้าไปแบบจูบมิถาเลย และแน่นอนว่าหลังจากนั้นคนทั้งคู่ก็เลยเถิดนะคะ ก็มีแบบ เอ็น ซี แซบๆกันในคืนนั้น การอยู่ต่อด้วยกันที่ลอนดอนนะคะ ก็คือทำให้คนทั้งคู่แบบสนิทกันมากขึ้น แต่ทีนี้นะคะ หลังจากที่เขากลับมาเมืองไทยอ่ะ อยู่ๆเขาก็แบบหายไปจนมิถาสงสัยว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น มิถาก็คือทนไม่ไหวก็เลยไปหาขาวที่บ้านนะคะ พอได้เจอกับน้องขาวนะคะ ขาวก็ตัดสินใจถามสิ่งที่ติดอยู่ในใจนะคะ คือขาวเนี่ยไปได้รู้เรื่องในอดีตของพระเอกมานะคะ ว่าพระเอกแบบมีโอเมก้าหลายคน รวมทั้งขาวเนี่ยก็คือได้ยินมาว่ามิถาเนี่ยอยากที่จะกลับไปทำงานที่อังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือไม่ได้อยากอยู่เมืองไทย ซึ่งนะคะคำตอบของพระเอกก็คือว่าใช่นะคะ พระเอกก็คืออยากที่จะกลับไปทำงานที่อังกฤษ พอได้ฟังคำตอบนะคะ ขาวก็คือคิดเอาเองไปแล้วนะคะ ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วว่าคนทั้งคู่ก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกันหรอก ดังนั้นนะคะ ขาวก็เลยคิดว่าเออเขาอาจจะใช้เวลาที่เหลืออยู่สร้างความทรงจำดีๆระหว่างคนทั้งคู่ เวลาก็ผ่านไปนะคะ จนมาถึงวันที่รายการ เรียลิตี้นะคะ คือต้องถ่ายทำฉากขอแต่งงาน โดยมิถาเนี่ยวางแผนที่จะขอแต่งงานขาวจริงๆนะคะ แต่ขาวคือไม่รู้นะ คิดว่าเป็นแค่แบบการถ่ายทำเฉยๆ วันนั้นนะคะ ก็คือมันมีฉากที่ต้องแบบทำเมินน้องขาวอะไรอย่างเงี้ย แล้วขาวก็แบบรู้สึกสะเทือนใจมาก แอบไปแบบร้องไห้อยู่คนเดียว แต่สุดท้ายนะคะ ในคืนนั้นก็คือทุกอย่างถูกเฉลยนะคะ การที่พระเอกทำเมินขาวอ่ะมันเป็นแค่ฉากหนึ่งเท่านั้น ในคืนนั้นนะคะ มิถาก็คือคุกเข่าขอขาวแต่งงาน และขอให้ขาวนะคะ ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่ลอนดอน และขาวก็คือตอบตกลง วันแต่งงานจริงมาถึงนะคะ ทุกอย่างคือถูกจัดแบบจริงจังมาก ทุกคนรู้ว่างานนี้เป็นงานแต่งงานแบบจริงๆ คนที่ไม่รู้คนเดียวก็คือน้องขาว โดยขาวก็คือคิดว่าทำตามบทละครเฉยๆ แต่วันนั้นนะคะ ก็คือมีการจดทะเบียนจริงนะคะ มีการจัดงานแต่งงานจริงๆ แล้วก็แน่นอนว่าเข้าหอจริงๆ หลังจากแต่งงานกันนะคะ มิถาก็คือไม่ได้กลับไปทำงานที่อังกฤษหรอกทุกคน คือสุดท้ายเนี่ยมิถาเนี่ยก็ย้ายตัวเองมาอยู่กับน้องขาวนะคะ แล้วก็สร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และนั่นนะคะก็คือเรื่องย่อคร่าวๆของเรื่อง alpha crisis นะคะ หรือว่าบริษัทจัดหา Alpha อันดับหนึ่ง โดยสรุปนะคะ นิยายเรื่องนี้คือไม่ดราม่าเลยนะคะ มีความแบบน่ารักนะคะ มีความแบบอบอุ่น โดยนายเอกนะคะก็จะเป็นคนแบบใสๆแต่แอบแบบแซ่บๆทุกคนในขณะที่พระเอกก็คือแบบชอบแหย่นายเอก เรื่องนี้ก็คือจะมีความแบบกุ๊กกิ๊กน่ารัก มีฉากแบบตลกๆให้ไปตามอ่านกัน ยังไงนะคะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าๆค่ะ บ๊ายบาย